สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับผมคือเก่านะครับกับไปซิเลอร์ Channel นะครับมื้อนี้ก็กับเมนูอาหารนะครับ ยังเหรอ ไข่ดาวกะเพราอึ่งนะครับมา พอกันเก่านะครับจากอาชีพเมนูไข่ดาวกะเพราอึ่งนะครับเคยกินบ่ครับพี่น้องไป นะครับช่วงนี้โควิดนะครับบ่ไปไสนะครับหาอยู่หากินนะครับไปไสมาไสก็ยากนะครับมา อ่าขอเสนอเมนูไข่ดาวกะเพราอึ่งครับแซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่อันนี้อึ่งนะครับผมสับไว้เรียบร้อยแล้วอึ่งครับอันนี้มักพริกนะครับซิมี่ยังอันนี้ อันนี้มักอื้อหน่อยครับกับยอมอันนี้กระชายด้วยครับบ่แม่นกระเทยนี่กระชาย นะครับอันนี้ไข่ดาววัดไว้เรียบร้อยแล้วครับไป ยองบางครับพี่น้องวันนี้ยองเลยจัดไปครับพี่น้องไข่ดาวกะเพราพี่น้องครับทำการแสดงครับวันนี้ หลายๆบ่ได้ครับมันเผ็ด ใส่ลงไปครับ ไปการครับ โอ้ย อุ้ยอุ้ย อันนี้กระชายครับใส่ลงไปครับกระชาย พัดลงไปครับดับข้าว เขาว่ามันแก้โควิดเด้เด้มันตัน อ่า โควิดครับพี่น้อง น้ำมันหอย น้ำตาลครับ น้ำตาลจังหน่อย อันนี้มะอื้อครับมะอื้อหน่อยใส่ลงไปครับใส่ลงไป เพิ่มสีสันจังหน่อยครับ ฟักทองครับยอดฟักทองบุเลย ครับพี่น้องเรียบร้อยครับสุก บ่ต้องว่าหลายแย่หาง ครับ ซ้ำนี่แหละครับบ่ต้องเฮ็ดยาก เห็นได้ครับพี่น้องหน้าตา โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับบัดนี้พี่น้องเรียบร้อยแล้ว จัดการครับบัดนี้ จวด ไข่ดาวกะเพราอึ่งเอ้ยไข่มันบุญนะครับเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งไข่ก่อนเด้อ กูนะ ไข่พี่นึกไปเลือกไข่ครับพี่น้อง โอ้ยไข่ต่อยเลย อันนี้อันนี้อึ่งต้มนะครับ ชิมก่อน อืม กระดูกครับยำกดๆเลย อืมครับข้างหรือมัน อืม อันนี้ไข่ครับ ไข่เน้นๆ อืม แซ่บครับพี่น้อง จะเลยกินจะฝ่าตาย <laughs> ทำยังไงครับข้าวอึ่ง พี่น้อง อืมอืม อืม กระดูกมันครับแข็งแข็ง สุดยอด อืมขามัน อืม ไข่เน้นๆครับไข่เน้นๆผมนะ อืม ไข่อึ่งครับไม่ต้อง แฮะจับกันเลยชู คำใหญ่ๆไปเลย อืม ช่วงนี้ อึ่งหลายครับ ฝนตก ได้กิน อืม ครับ ไข่ดาว กะเพราอึ่ง กระดูกมันยำแบบ จังจัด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  อืม นะครับพี่น้อง อืม คาง ยำเลยครับผมว่ามัน อืมกระดูกแข็งครับ แซ่บเบิดเนาะ อันนี้มันอื้อหน่อยครับ อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม ครับไอ้เหี้ย อืม ไปครับมาเบิ้งรอบดึกกับข้อไพ่เด้อครับ <laughs> ต้มมะม่าก่อนไพ่หิวก็ได้ อืม แซ่บดี ไข่เน้นๆครับ อืม อืม แซ่บดี อืม แข็งมาก อืม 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 อิ่มครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เมนูไข่ดาวกะเพราอึ่งนะครับเทื่อแรกที่ชิมเบิงก็โอเคครับแซ่บ ตัวพานนะครับลองไปเบิ้งครับตามที่ผมพาเฮ็ดได้ละ นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าชี มีเมนูเกี่ยวกับอึ่งมาอีกหนึ่งเมนูครับแต่บ่บอกนะครับว่ามันคืออย่างนะครับขอบคุณหลายๆนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเด้อครับผมบ๊ายบายครับพี่น้องขอบคุณครับ